ทีวี นะครับ โตชิบ้านะครับสามสิบสองนิ้ว นะฮะ เราจะเปิดไฟเปิดปิดนี่นะรีโมทนี้นะ เปิดนะ นะครับเปิดไฟนะครับ มีภาพกันนะครับภาพผมสะท้อนนะครับ แต่ไม่ไม่มีภาพทีวีมีแต่ภาพตัวผมเองสะท้อนลงมานะครับ ปิด รีโมท แสดงว่ารีโมทยังมีไฟอยู่ นะฮะมันรับสัญญาณจากจากได้นะแต่ทีวีมันไม่มี สัญญาณอะไรเลยนะครับ นะเปิดปิดก็ เหมือนเหมือนไฟไม่เข้าอ่ะแต่ไฟมันเข้าครับ ไฟมันเข้าแต่ไม่มีจอภาพไม่มีเสียง นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองหาวิธีการนะฮะ ว่าจะซ่อมยังไงปิดก่อนนะครับ ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ นะฮะ แล้วก็จะดูข้างหลังมัน มันรุ่นอะไรนะ โตชิบ้านะครับ แอล อี ดี ที วี รุ่น สามสิบสอง พี หนึ่งพันสามร้อย วี ที นะครับ สามสิบสอง นิ้วนะฮะเดี๋ยวจะถอด ตัวนี้นะฮะออกมานะครับ สิ่งแรกสุดก็คือทำความสะอาดก่อน การซ่อมบำรุงอุปกรณ์เครื่องจักรทุกอย่างนะสิ่งแรกสุดที่ง่ายสุดก็คือเครื่องจักรนะครับทำไม เพราะว่าการทำความสะอาดเครื่องจักรมันอาจจะเจอ สิ่งผิดปกติเช่นว่าน็อตหลุด นั้นหลวมนะครับ นะอาจจะตายตรงจุดนี้แหละนะครับ นะเดี๋ยวผมจะถอดฝาตัวนี้ออกนะครับด้านหลังนะฮะ อันนี้เป็น เสาอากาศนะ อันนี้ เอ วี นะครับ นะครับ อันนี้ Audio นะฮะ นะครับสองอัน นะครับ อันนี้ก็คือวิดีโอก็คือเป็นภาพอย่างเดียวนี่เสียง นะฮะ นี่ซ้ายนึกว่านะฮะนี่ด้านขวามือซ้ายขวานะครับอันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมีอยู่แค่นี้เอง นะฮะ รุ่นนี้มันมีอยู่แค่นี้เอง อ่าสวิตช์ ด้านข้างนะ นะครับ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ นะฮะ มี มีสวิตช์เปิดปิด นะครับ สวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ วอลลุ่มนะแค่นั้นเองนะครับ นะครับ volume นะ บวกลบนะสวิตช์เปิดปิด แบบ ยู เอส บี นะครับ นะฮะ นะครับจะมีเปิดฝาหลังนะครับ นะที่ปลั๊กไฟนะครับจะเข้า นะครับตัวนี้เท่ากับว่าตัวนี้เป็นภาค power นะ นะครับ มันก็จะมีจุดนะจ่าย อ่านี่คือจุดอะไรบ้างนะครับมันก็จะมีตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นี่จะเข้าไปที่ ตัว ข้างในนี่นะแผงตัวนี้นะเดี๋ยวผมแกะตัวนี้นะครับ นะครับ และส่วนตรงนี้นะครับ มันมาที่เข้ามาตรงนี้ นะเข้ามาชุดนี้ ชุดนี้นี่เป็นเมนบอร์ดนะฮะ ตรงจุดนี้มันก็คือจุดสัญญาณเข้านะ input output นี่สายกาดใช่ไหมฮะที่ เอ วี นะครับ นะฮะ ผมถอดถอดตรงนี้ออกนะครับเอา นะแล้วก็ นะครับ โตชิบารุ่นนี้นะครับสามสิบสองนิ้วหนึ่งสามศูนย์ วี ที นะครับ นะฮะ แกะด้านนี้ อ่า นะครับ แกะด้านนี้นะครับ ปลั๊กนะฮะที่เข้าจาก ข้างในนะเป็นจอนี่นะครับ มันก็คือ จากจุดนี้นะฮะ นะครับแล้วจุดที่ออกจาก power supply ตรงนี้ไฟจากที่ในบ้านนะครับนะตรงนี้นี่มันคือไปที่ เป็นบอร์ดนะฮะตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้มันมีเขียนไว้อะไรบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ภาพชัดไหมครับ อ่านะฮะจะเห็นไหมฮะมันมีสิบสองโวลต์มีกาวตัวบนสุดกาวสิบสองโวลต์สิบสองโวลต์สิบสองโวลต์กาวห้าโวลต์ห้าโวลต์กาวนะฮะ power นะไฟจ่ายจุดนี้จุดนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดตรงนี้แรกๆสุดนะผมจะวัดมีไฟมาไหม คือไฟที่เข้าเมนบอร์ดนี่นะครับนะฮะ ว่ามีไฟไหมนะครับไฟห้าโวลต์สิบสองโวลต์มีไหมนะครับ นะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีนะฮะแสดงว่า ตัวเมนบอร์ดนี่เป็นตัว power supply ตัวนี้ปัญหา นะครับ power supply ตัวนี้นะจะเห็นว่าไฟที่เข้ามานะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นี่นะ มันเข้าส่วนนี้ไปนี่นะจะเห็นว่าเขาเขียนไว้ว่า primary ใช่ไหม นะไฟด้านเข้านี่ด้านออก secondary นะครับ นะฮะ นะฮะ ไฟมันจะแปลงไฟนะครับ ผ่านไดโอดนะครับนะฮะ แล้วก็มีตัว L ตัว C นะฮะกรองนะครับ ให้มันไฟเป็นไฟกระแสตรงสองร้อยโวลต์นะครับ นะ ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ นะฮะสัญลักษณ์มันจะเขียนไว้อยู่นะฮะ ถ้าเป็นตัวตัวไดโอดจะเขียนว่า D นะฮะ ถ้าเป็นตัว ตัวอ่าตัว L นะตัวขดลวดนะ จะเป็น L นะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์จะเป็นตัว C นะเขียนสัญลักษณ์ว่าตัว C อยู่นะอย่างเช่นตัวนี้เขียนว่า ซี สี่ นะฮะ นะ เขียนว่า ซี สี่ เห็นไหม นะครับ ตัวทรานซิสเตอร์นะครับตัวนี้ทรานซิสเตอร์นะครับสัญลักษณ์ทรานซิสเตอร์ใช้เรียกว่า Q นะฮะ เห็นไหมครับ เขียนตัว Q อยู่นะฮะ นะฮะ ทรานซิสเตอร์นะครับ มันก็จะทำการ trig นะฮะ จ่ายกระแสไฟให้มันเป็นโวลต์ ตามที่เราต้องการนะครับ นะออกด้านออกมานะครับ นะฮะ แรกสุดเดี๋ยวผมจะวัด วัดนะ ผมจะวัดส่วนที่เป็นกาวนะครับ ไปที่บิดไป หาค่าโอห์มนะถ้ามีเสียงนะครับ ผมจะบิดนะฮะ ผมจะวัดนะฮะจุดที่มันเขียนว่ากาวนะ จี เอ็น ดี นะฮะก็คือจุดหนึ่งนะผมว่าดูนี่โครงมันนะครับ นะฮะ จะวัดนะครับ อ่ากาวมันถึงกาวนะครับกาวใช้ได้ นะครับ กาวใช้ได้นะครับ กาวใช้ได้นะครับ นะ เดี๋ยวผมก็จะ จ่ายไฟนะครับ วัดกาวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะวัดโวลต์นะครับ ครับ จ่ายไฟนะครับ อันนี้ตรงชุดรีโมทนะครับ แกะออกมาแล้วครับ on off นะครับ ตอนนี้ไฟมัน เขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดดู ค่า ต่างๆนะครับ แรงดันไฟปรับมิเตอร์มาที่ นะฮะมาที่โวลต์นะครับ ค่าที่ยี่สิบโวลต์ไฟกระแสตรงนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะวัด นะฮะ นี่ว่าลบนะครับนี่บวกนะครับ สิบสองโวลต์มีไฟนะครับ นะครับ นี่ห้าโวลต์ มีไฟนะครับ ห้าโวลต์มีไฟนะครับ นะฮะ สิบสองโวลต์มีไฟนะครับ นะฮะเท่ากับว่ามีไฟจ่ายสิบสองโวลต์ นะฮะ มีไฟนะครับ นะฮะมองไม่ค่อยชัดนะฮะเดี๋ยวผมวัดให้เสร็จก่อนนะครับ จากการวัดนะครับวัดโวลต์นะฮะ นี่ครบหมดเลยนะครับสิบสองโวลต์มานะครับสิบสองโวลต์สิบสองโวลต์มีนะครับ นะครับห้าโวลต์ห้าโวลต์มีนะครับ ที่เขียน power ที วี นี่อ่านได้ สามจุดสาม โวลต์นะครับ แล้วก็เขียน บี แอล นี่อ่านได้ สามจุดสาม นะครับ สามสิบสาม โวลต์นะครับไฟ ดี ซี ตอนนี้ผมจะมาวัดที่ตรงไฟที่ออกไปที่ แอล ซี ดี นะครับที่อยู่ในนี้นะครับนะฮะ คีบไฟนะครับ นะฮะ ตอนนี้ตัวนี้นี่นะครับ ถ้าเกิดปรับไปที่ ยี่สิบ นะฮะ มาวัดตัวแรกสุดนี้นะครับ เข้ามานี่ มันจะโชว์ว่าเป็น โอ แอล นะครับมันเกินเลนมันนะครับต้องปรับไปที่สองร้อยนะครับนะครับ ปรับค่าไปที่สองร้อยนะครับ นะแล้ววัดดูนะครับ อ่านได้แปดสิบสองนะครับ เก้าสิบนะครับ อ่านได้เก้าสิบแสดงว่ามีไฟมานะครับแล้วไฟเข้าหลอดนะครับ แล้วคราวนี้หลอดแรกกี้ผมเข้าใจผิดผมทำผิดนะครับ จ่ายไฟเข้ามาแล้วครับ ผมลืมเสียบสายไฟที่เข้าหลอด แอล อี ดี นะครับ นะเดี๋ยวต่อใหม่วัดใหม่นะฮะ นะครับ ตอนนี้ ปรับมาที่สองร้อยโวลต์นะครับ ตัวแรกเลยนะครับไฟที่มาจาก Switching Power Supply นะเข้าหลอดนะครับ ตัวแรกสุดตัวหนึ่งนะครับ อ่านได้เก้าสิบโวลต์นะครับโอเค หลอด แอล อี ดี หนึ่งสองนะครับ มีไฟไหมเอ่ย ได้เจ็ดสิบนะครับอ่าน่าจะโอเคมีไฟนะครับ มีไฟผ่านหลอดนะครับ แอล อี ดี สาม อ่ามีไฟผ่านนะครับ นะครับ หกสิบสามโวลต์ สี่สิบแปดโวลต์เอ๊ะเท่ากับหลอดไม่ได้เสียนี่นะ นะครับ สี่สิบสามโวลต์ ห้าสิบสองโวลต์ นะครับ เอฟ บี สาม ได้สี่สิบเจ็ดโวลต์ สี่สิบห้าโวลต์ เอาใหม่ ไปเข้าหลอดเข้าก่อนเข้าหลอดเก้าสิบนะครับ ประมาณ เก้าสิบนะครับ นะครับ พอผ่านหลอด หนึ่งจุดสอง มา เหลือเจ็ดสิบหก หลอดสามนะครับ เหลือหกสิบ เนี่ยอันนี้คือมันต่อเชื่อมเหมือนกันนะครับสิบ นี่หกสิบหก เอฟ บี สาม ห้าสิบนะครับสุดท้ายเลยนะครับ นะอันสุดท้าย เอฟ บี สาม นะครับ ได้สี่สิบหกนะครับเอหลอดก็ดูไม่เสียนะครับ เดี๋ยวต้องหาจุดต่อต่อไปนะครับ